ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับเหตุผลที่ผมซื้อ ZV-1 Mark II มาแล้วผมไม่ขายด้วยนะครับ ปกติผมซื้อมาลองแป๊บๆขายเพราะผมไม่ชอบ skin tone Sony เลยนะครับ ผมจะบ่นในหลายๆคลิปว่า skin tone Sony มันไม่ work สำหรับผมนะ แต่พอมันเป็น ZV-1 Mark II ครับ skin tone สวยมากและผมติดมาก ผมชอบมากๆ คือผมนอนกอดหอมเขาทุกคืนนะถ้าคุณดูช่องใหญ่นะ C45 Galaxy S23 Ultra C Flip 4 C Flip 5 คลิปที่ไปถ่ายที่เกาหลีทั้งหมดนะครับผมใช้กล้อง ZV-1 Mark II ในการถ่ายทั้งหมด คือมิติภาพโทนสีอะไรออกมาดีมากๆ แล้วมันก็จบภายในตัวของมัน มันตัวเล็กมันพกสะดวกทุกอย่างเลยทำให้ผมแบบชอบมันมาก คือผมชอบมากๆจนแบบผมอวยลง Facebook ว่าผมชอบมันมากจนพี่หลามมาบอกว่าคุณเลิกอวยกล้องตัวเองได้แล้ว ซึ่งปกติผมไม่เคยอวยโซนี่ขนาดนี้ แล้วตอนนี้ผมก็ใช้ ZV-1 Mark II เนาะแล้วผมก็มี ZV-E10 กับเลนส์11 f1.8 แล้วก็มีเนี่ย ZV-E1 เนี่ยอยู่ข้างหน้าที่ผมใช้อยู่นะครับ โดยปกติผมจะใช้กล้องใหญ่เอาไปนะครับเพื่อทำงานเนาะมันจะได้จบมันจะได้แบบงานออกมาดีนะครับหรือไม่ S5 Mark II อะไรเงี้ยคือผมก็จะเอาไป แต่ทีนี้พอมันไปแล้วมันต้องการตัวเบาอ่ะบางทีเราย้ายนู่นย้ายนี่ต้องทำนู่นทำนี่ให้มันกระฉับกระเฉงนะครับผมก็คิดว่าผมต้องการกล้องสักตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้คือตอบโจทย์มากเลย งานที่คุณเห็นที่ลงช่องใหญ่ไป 2 ล้านกว่า sub เนี่ยแล้วเป็นงานที่บางครั้งเป็นงานของลูกค้า แล้วบางอันเป็นงานที่ต้องการเน้นคุณภาพ ผมต้องบอกว่ารุ่นนี้เอาอยู่ และใน vlog หลาย ๆ ตัวที่ผมถ่ายออกมานะครับมีคนไปถามเลยพี่ใช้กล้องอะไรอ่ะพี่ใช้กล้องอะไรผมต้องบอกเลยผมใช้ ZV-1 Mark II ซึ่งผมไม่เคยคาดคิดคาดคะเนมาก่อนว่ามันจะทำ skin tone มาสวยแล้วไฟล์มันจะดีอ่ะแต่พอมันเป็น gen เนี้ยมันทำมาให้แล้ว แล้วเนี่ยผมซื้อมาราคาเต็มนะครับต้องขอ tie-in ร้าน Zoom Camera นะครับเพราะร้าน Zoom Camera เนี่ยเขาจัดส่งเร็วมากแล้วว่าผมไปซื้อต่างๆผมก็ได้ส่วนลดในบางรุ่นนะครับอย่าง ZV-E1 เนี่ยผมก็ซื้อมาจากซูมเนี่ยมันก็ได้ส่วนลดนิดๆหน่อยๆบางตัวก็ได้เยอะแล้วแต่โปรโมชั่นเขานะครับตอนนี้ผมไป walk in ผมซื้อมาเต็มเลยทั้งเซ็ตเขาเนี่ยมีไมค์ตัว G1 จริงๆผมใช้ไมค์ B10 อยู่นะหน้ากล้องแต่ว่า G1 เนี่ยมันตัวเล็กผมก็เลยซื้อมาเพิ่มนะครับนี่คือกล่อง ZV-1 Mark II นะครับแล้วก็นี่ก็คือขา grip ของมันนะก็ใช้เป็นเซ็ตของมัน ข้อแรกที่ผมซื้อเลยก็คือระยะเลนส์ครับ 18 50 f 1.8 ถึง f4 ถ้าเทียบกับ ZV-1 Mark แรกเนี่ยเขาจะเป็น 24 70 เนาะ f กว้างกว่านี้เยอะนะครับแล้วก็ระยะ 70 เนี่ยไม่ f แคบขนาดนี้คือถ่ายมาดีกว่าว่างั้นเถอะ แต่ทีนี้ผมอยากให้คุณลองเทียบในสิ่งที่คุณใช้ประจำอะเหมือนมือถือบางรุ่นเนี่ยถ่าย portrait เก่งมากๆ แต่บางอย่างมันอาจจะแพ้หลาย ๆ ด้านนะครับแต่เราลืมข้อที่เราใช้เยอะ ๆ ไปอะเราไปดูข้อที่มันชนะโดยรวมมากกว่า อันนี้เหมือนกัน ผมก็ดูเลยว่าเฮ้ยผมใช้ 18 เยอะกว่าเพราะอะไร เพราะกล้องเล็กเนี่ยมันจะต้องมีการกันสั่นของ Active ครับ Active ก็คือมันจะใช้ซอฟต์แวร์ในการ crop ภาพมาเพื่อทำกันสั่น ฉะนั้นเลนส์18 เนี่ย ถ้าเกิดคุณจะได้ใช้ 18 f 1.8 จริงๆ เนี่ย คุณต้องปิดกันสั่น คุณถึงจะได้ใช้เลนส์กว้างขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดคุณเดินถ่ายยังไงคุณต้องเปิด Active ถูกไหม มันก็จะได้ประมาณ19 กลางๆ มันก็เหมือนกับได้เลนส์19 กลางๆอ่ะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดคุณนั่งอัดในโรงแรมอย่างที่ผมใช้เนี่ย บางครั้งบางทีก็ปิดกันสั่นก็ได้มุมที่กว้างขึ้น เพราะโรงแรมมันแคบอะไรประมาณนี้คุณก็ได้มากขึ้นนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณใช้ 24 ของ ZV-1 Mark แรกหมูมันแคบเต็มหน้าเลยมันไม่ได้เลย ทีนี้มันก็ตอบโจทย์อย่างมาก ถ้าเกิดคุณจะซื้อกล้องตัวเล็ก แล้วเฮ้ยยังไงมันก็ crop อยู่แล้วครับ คือสมมุติว่าคุณซื้อ ZV-E10 เนี่ยยังก็ crop อยู่แล้วนะครับ กล้องมันมีขนาดที่เล็กมันยัดตัว mechanic ตัวอะไรลงไปเยอะไม่ได้ด้วยการจำกัดราคาด้วยนะครับ ฉะนั้นผมก็ยินดีนะครับ ผมไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวง เพราะว่าปกติผมใช้ vlog เนี่ยผมก็ใช้เลนส์20 อยู่แล้ว แต่ตัว ZV-E10 อ่ะผมมีเลนส์11 f 1.8 ก็เท่ากับ 16.5 17 เนาะ17 มิลอ่ะผมตีไป 17 มิล ก็ทำ Active นู่นนี่นั่นอีกก็ปาเข้าไปนะ18 กว่า 19 อันนี้ก็เกือบ 20 อ่ะก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ แล้วระยะ 50 เนี่ยเหตุผลที่ผมไม่เอา ZV-E10 ไปเนี่ย คือพอถ้าเอา ZV-E10 ไปเนี่ย คุณจะต้องมีเลนส์อย่างน้อย 2 ตัว ถ้าเกิดคุณจะ vlog ด้วย คุณต้องเอา 11 f 1.8 ใช่ไหม และมันไม่สามารถพับได้บางแบบเนี้ย อันนี้พับบางเสร็จปุ๊บคุณยัดลงกระเป๋าอัปปาก้าได้ กระเป๋าผมจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะต้องพก MacBook Mac อะไรลงไปใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคุณยัดกล้องเนี่ยครับ เนี่ย คุณก็แค่แบบยัดเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็แบนไง เวลาคุณจะถ่ายมันก็แค่เลนส์ยืด แต่ว่าพอเป็น ZV-E10 อ่ะ เลนส์มันยืดมาเท่านี้แล้วแล้วมันก็ใหญ่ด้วยนะครับ ทีนี้ระยะ 50 เนี่ย ผมใช้ถ่ายสินค้าออกมาเนี่ยดีมาก แต่ก็ไม่ได้มากถึงขนาด ZV-1 แล้วก็ไม่ได้มากถึงขนาดกล้อง mirrorless เปลี่ยนเลนส์ครับ แต่ว่ามันเพียงพอการเอาไปใช้อ่ะ ผมสามารถจับนิ่ง ๆ แล้วถือถ่าย footage ได้โดยการที่ซูมเป็นระยะ 50 มันจะถ่ายได้ f4 ใช่ไหมถ้าเกิดคุณอยากซูมไกลกว่านั้น คุณใช้ Clear Image Zoom มันจะซูมต่อระยะอีกนิดนึงนะครับ โดยที่ไม่เสียความละเอียดภาพมากเท่าที่ควรนะครับ ฉะนั้นผมก็ใช้เนี่ย แล้วเฮ้ย f4 มันก็ไม่เบลอหลังมากใช่ไหมไม่เบลอหลังมากก็จริง ผมก็ใช้วิธีการถ่ายแล้วก็ให้สินค้าเนี่ยมันติดโต๊ะแบบนี้ เราถ่ายคือฉากหลังมันไม่ได้รกอยู่แล้วมันเป็นโต๊ะเป็นอะไรเงี้ยซึ่งงานที่ผมทำมันเป็นการถ่ายแบบพวกโทรศัพท์อยู่แล้วไป C45 ไหมก็ C45 วางก็ถ่าย มันไม่ต้องแยกแบบฉากหลังกับนี่เท่าไหร่ มันก็ไม่ต้องใช้ความเบลอเท่าไหร่ มันก็ได้ feel เหมือนเอากล้องเปลี่ยนเลนส์ไปถ่ายอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณถ่ายแบบของที่มันตั้งอยู่บนโต๊ะอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเฮ้ยฉากหลังมันรกเงี้ยผมก็เล่นระยะเอา ก็จับมาวางชิดๆนี่หน่อยแล้วก็ถ่ายมันก็ยังเบลอได้บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยนี่คือผมชอบมากมันไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์ไงเลนส์มันจบที่นี่แล้วมันเป็นเลนส์ Zeiss Sonnar นะครับแต่ถ้าเป็น ZV-1F เนี่ยมันจะเป็น Tessar นะครับซึ่งเลนส์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความคมที่มาจากเลนส์จริงๆอะแล้วมันสวยมากนะครับคือถ้าเกิดคุณซื้อ ZV-E10 บวกเลนส์ kit นะครับผมว่าคุณซื้อ ZV-1 Mark II เนี่ยยังไงก็ออกมาสวยกว่าครับเผลอๆเบลอได้ดีกว่าด้วยนะครับถ้าคุณใช้ ZV-E10 เลนส์ kit นะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะไปซื้อเลนส์เนี่ยคุณบวกไปอีกอะ 5,000 ขึ้น 10,000อะผมบวกให้ก็ประมาณเกือบ 30,000 หน่อยๆอะ30,000หน่อยๆแต่มันก็ต้องเข้าใจว่ามันมีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่คือมันดีกว่า แต่ว่านี้มันสะดวกไงมันสามารถใช้ 18 50 ได้ในตัวมันไม่ต้องมาเปลี่ยนเลนส์ให้มันยุ่งยากไอ้ที่เรากดเข้ามาเนี่ยมันก็กินระยะเวลาแล้วมันเปลี่ยนเลนส์อีกนะครับอันเนี้ยเราก็ซูมถ่ายไปเลยเนี่ยสะดวกมากและผมชอบมากแล้วโซนี่มันมี Clear Image Zoom ไงมันซูมไปได้ต่อจากช่วงเลนส์มันเนี่ยมันซูมไม่ได้ต่อนะครับฉะนั้น ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ คือถ้าเกิดคุณจะเอาแบบจบตัวเดียวอ่ะ ไม่ต้องแบบใช้ยากหรือบานปลายอะไรนะครับ skin tone สวยด้วยและเป็นเมนูใหม่เนี่ย คุณเอา ZV-1 Mark II ดีกว่า ZV-E10 แน่นอนนะครับ คือตัวนั้นมันก็ดี แต่ว่าอันนี้หมายถึงมือใหม่เนาะสองคือความสะดวกในการใส่กระเป๋าก็พูดแยบๆไปแล้วตอนแรกนะครับ ก็คือเลนส์มันไม่ยื่นอ่ะ มันเก็บออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็ใส่กระเป๋าได้ หรือว่าเราใส่กระเป๋ากางเกงเราก็ได้เนี่ยพกไปบางทีเนี่ย ผมเดินผมไม่อยากจะพายกระเป๋าแบบนี้ไปหรอก เพราะว่าบางทีมันใส่สูทเนาะ ไปงานเปิดตัวเนี่ยใส่สูทจะพายกระเป๋าใหญ่ๆนี่ไป ผมก็เอา ZV-1 Mark II เนี่ยยัดใส่กระเป๋านะครับ ก็ทำได้นะครับง่ายๆ แล้วมันเบา มันไม่หนักมาก เวลาเราใส่กางเกงมันก็ไม่ตุงมากไม่อะไรเงี้ย คือมันพกพาสะดวกแล้วมันก็ใช้ระยะเลนส์ได้เหมาะสมอ่ะ นั่นแหละ แล้วมัน friendly มากกว่า คือพอมันเป็นกล้องดิจิตอลยิ่งเป็นสีขาวนะ ยามจะแบบไม่ค่อยอยากไล่หรอก ยิ่งเป็นผู้หญิงถือนะเฮ้ยไม่กล้าไล่อะไรเงี้ย มันดูน่ารักไง เออประมาณนี้นะครับ ข้อที่3เนี่ยที่ผมเกริ่นไปคือ skin tone มันสวยมากครับ ถ้าเกิดคุณเทียบกับ ZV-E10 นะครับ skin tone ตัวเนี้ยสวยมากๆ คือเราไม่พูดถึงการถ่าย S-Log หรือถ่าย HLG เพื่อไปเกรดต่อนะ เอาแบบจบงานง่ายๆ ถ่ายมาเฮ้ยรีบส่งไฟล์กลับประเทศแล้วไปตัดต่อไม่ต้องทำสีสีที่ดีๆมาเนี่ย คือตัวนี้สีมันมาดีแล้วมันทำต่อน้อย ถ้าเกิดคุณจะทำต่อนะ แต่ผมไม่ได้ทำต่อเลยนะครับ ดูจากคลิปไปไม่ได้ทำต่อยกเว้นคลิป C4 กับ S23 Ultra นั้นผมเกรดสีนิดนึงนะครับ ให้มันดูบรรยากาศแบบสวยๆหน่อย นิดเดียวแต่ว่าถ้าสีมันจริงๆเนี่ยคุณดูได้จากคลิปพาทัวร์ซัมซุงเกาหลีอะที่ดูทุกรุ่นอะเออนั่นแหละ คลิปนั้นคือสีเดิมเลยนะครับ สีมันเป็นธรรมชาตินะครับ หน้าออกมาแบบสวยสว่างใส คือแบบชอบมาก บอกไม่ถูก skin tone มันดีจริงๆนะครับ มันเป็น gen ใหม่แล้ว ซึ่งถ้าเป็น gen เก่าๆ เมนูเก่าๆ อย่าง ZV-E10 เนี่ย สีไม่สวยอะแล้วถ้ายิ่งเป็นมือใหม่ไปลองนะครับต้องมาทำสีเกรดสียากอีกนะครับ กลายเป็นเพิ่มขั้นตอนในการทำงานไปเยอะอีกนะครับ พอสีมันสวยออกมาเนี่ยมันทำนิดนึงมันก็เสร็จแล้วอะเออมันใช้สบายมันใช้ง่ายนะครับ ข้อที่ 4 นะครับ เป็นเมนูใหม่แล้ว เมนูใหม่เหมือน ZV-E1 เนี่ยแหละ เหมือนอันเดียวกันนะครับ มันจะใหม่กว่า Mark IV ขึ้นมาอีกนิดนึง มันจะมีโหมดที่ใส่เข้ามาที่แบบกดทางลัดง่ายๆนะครับทำมาดี คือเมนูใหม่มันดียังไง มันสามารถเข้าไป shift สีได้ สมมุติว่าคุณใช้โปรไฟล์รูปภาพเนี่ยเป็น PP off ใช่ไหมนี่คือ Standard ใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยมันสามารถเข้าไปเป็นปรับ HLG เป็น Gamma เป็นสีได้นะครับ หรือว่าคุณจะปรับแบบ PP1 แล้วคุณก็จะไปปรับ shift สีเพิ่มขึ้นได้นะครับ ปรับแกมมาสีดำ fade ความอิ่มสีเนี่ย หรือว่า fade สีอ่ะบวกไปทางเหลืองหรือทางแดงนะครับ หรือความลึกสีเนี่ยคุณปรับได้ทุกความลึกสีเลยนะ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน สีน้ำทะเล มาเจนต้าชมพูนะครับ สีเหลือง yellow มันก็จะไม่ได้ character ของกล้องของที่คุณเซตนั้นๆนะครับ อันนี้เนี่ยคุณปรับความลึกสีก็ได้ของแกมมานะ แต่ถ้าเกิดคุณจะปรับแบบโหมดโปรไฟล์นะครับ เห็นไหม ปกติเมนูเก่ามันจะมีแค่ 3 อันเท่านั้น แต่นี่สามารถปรับ contrast ได้นะครับ ปรับไฮไลท์ไม่ให้มันหลุดไฮไลท์ได้นะครับ อันนี้ปรับเงา เวลาจะปรับให้เงามันเห็นแบบขุ่นเงาขึ้นมานะครับหรือเงาใต้ตาเนี่ยปรับได้อันเก่าปรับไม่ได้ปรับอะไรไม่ได้เลยนะครับเนี่ยปรับความจางความอันนี้ได้นะครับความอิ่มสีปรับได้นะครับความคมชัดความชัดเจนเนี่ยปรับได้นะครับคือปรับแค่นี้ก็สวยแล้วไม่ต้องไปความลึกสีเลยนะครับยิ่งเป็นความลึกสีเนี่ยผมปรับได้เยอะมากๆนะครับซึ่งเนี่ยเมนูใหม่มันมีมาให้เมนูเก่าไม่มีนะครับแล้วเมนูใหม่อ่ะมันใช้ง่ายมากมันจะมีเมนูที่ touch ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยคุณสามารถแตะได้เลยนะครับคุณจะเปิด Product Showcase คุณก็แค่มากดตรงเนี้ยเนี่ยเวลาคุณกางมาเนี่ยคุณถ่ายอยู่ใช่ไหมคุณถ่ายหน้าเราเนี่ยคุณจะยื่นของเพื่อแบบทำรีวิวสินค้าคุณก็แค่กด Product Showcase เนี่ยมันก็จะโฟกัสที่ Product ละเนี่ยเอานิ้วแตะมันก็ขึ้นละแล้วจะให้โฟกัสหน้ามันเลยก็กดปิดคือมันโคตรสะดวกครับคือโซนี่ทำมาได้ใช้ง่ายแล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ touch screen ได้หมดแล้วนะครับแล้วการกดฟังก์ชันมาเนี่ยคุณก็เซตฟังก์ชันตรงนี้ได้เยอะนะครับจริงๆอันเก่ามันก็มีแหละนะครับนะกดฟังก์ชันมาได้แสดงว่ามันจะต้องมีเมนูแบบทางลัดที่เยอะมากปุ่มน้อยไม่ใช่ประเด็นเลยนะครับเพราะว่าเมนูมันเซตทางลัดขึ้นมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กได้หมดนะครับนี่คือเมนูใหม่ซึ่งผมชอบมากข้อที่5ครับมี ND filter มาให้คือถ้าเกิดผมเอากล้องพวกนี้ไปถ่ายเนี่ยผมจะต้องเอา ND filter มาด้วยแล้วผมใช้ variable ND filter มันจะอันใหญ่มากนะครับแล้วมันไม่สะดวกอ่ะถ้าเกิดว่าคุณจะถือแบบพิ้วๆนะผมหมายถึงถือพิ้วๆนะไม่ใช่แบบใส่กล่อง ND มาแบบดึงเข้าดึงออกหมายถึงถือพิ้วๆเนี่ยคุณจะต้องถอดออกอ่ะยุ่งยากมากตัวนี้มี ND แบบ auto มาให้เนาะมันก็ไม่ได้ชดเชยแบบโอ้ speed shutter หรือ60ไม่ได้นะครับคือถ้าเจอแดดจัดๆนี่มี 3-400 เหมือนกันนะครับมีเหมือนกันแต่ว่าผมก็เลือกการถ่ายที่ไม่ย้อนแสงแต่ผมก็จะเซตการถ่ายที่แบบมันไม่เจอแสงจัดมากๆเนี่ยมันสามารถทำได้ไงมันก็ยังช่วยได้นะครับถ้าไม่เจอแสงแดดจัดๆมากๆเนี่ยโห ND filter เนี่ย built-in มาให้ในตัวแล้วก็กดเปิดปิดง่ายมากนะครับเพราะว่ากดเปิดปิดจากเมนูมันเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือถ้าเกิดคุณจะเปิดจะปิดคุณกดแค่ตรงนี้ออกแดดก็แค่กดเปิดหรือว่าคุณตั้งปุ่มลัดก็ได้คือกดนิดนึงปุ๊บเมนูมันจะขึ้นมาอันนี้คือดีมากๆนะครับทำให้ผมทำงานง่ายมากหลายๆรุ่นที่รีวิวในช่องใหญ่ผมใช้ตัวนี้ถ่าย footage คุณเชื่อไหมเพราะว่าเวลามันออกแดดผมขี้เกียจหยิบกล้องใหญ่แล้วก็ใส่ ND ไปนะครับบางทีไม่ต้องการอะไรเบลออะไรมากมายนะครับไม่ต้องการ depth เยอะต้องการแบบไฟล์ดีๆแล้วต้องการแบบแค่โชว์เมนูที่มันอยู่กลางแดดโชว์ว่ามันสู้แดดได้ดีแค่ไหนผมก็ตัวนี้กดฟังก์ชันเปิด ND จบลืมบอกไปอีกข้อหนึ่ง Sony เนี่ยเป็นกล้องที่ดีมากๆคือผมจะเซต white balance เอาไว้เป็น auto ใช่ไหมแล้วผมจะเซตปุ่มกลางเป็นการกดล็อก white balance สมมุติว่าเราไปเจอที่แสงเหลืองเนี่ยคุณก็หันหา white balance ที่เหมาะสมคุณไม่ต้องมากดนั่ง shift Kelvin ทีละโอ้ย 4,400 4,500 4,600 กว่าจะได้กว่าจะเซตเจอว่า 4,800 ก็ยังอมเหลืองไม่ได้นึง 4,000 5,000 4อะไรเงี้ยไม่ต้องผมตั้ง white balance auto เลยครับแล้วผมเซตปุ่มกลางเนี่ยให้เป็นปุ่มล็อก white balance คือถ้าเกิดว่าคุณหยิบกล้องมาถ่ายเร็วๆเนี่ยคุณกลัว white balance มันเปลี่ยนใช่ไหมคุณก็กดล็อกเลยเห็นไหมมันจะมีคำว่า AWB คือ auto white balance เนี่ยได้ทำการล็อกแล้วฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปเจอแสงที่แบบมันเปลี่ยนแปลงอะไรมากๆในนั้นน่ะแบบอย่างเช่นงานปาร์ตี้เนาะแล้วคุณไปถ่ายแล้วคุณอยากได้ white balance นี่ตลอดคุณก็แค่กดล็อกครับไม่ว่าจะแสงไฟสาดมาแสงสี ต่างๆนานาเนี่ยพอเป็นกล้องเนี่ยยิ่งมันมือถือมันจะคำนวณ white balance ใหม่ มันจะมีอาการวูบวาบของแสงแล้ว white balance ของแสงมันจะเพี้ยนไปมาเพี้ยนไปมาเพี้ยนไปมาเนี่ยคุณล็อกไว้เลยครับมันก็จะคง white balance นั้นไว้ตลอด หรือคุณอยากถ่ายแสงที่มันโอเคแบบไม่อยาก pan ไปเวลาเข้าร่มแล้วมันวูบวาบเราถ่ายอยู่ไม่อยากให้แสงมันวูบวาบเนี่ยผมก็เซตปุ่มนี้ให้มันเป็นแบบล็อก AE ไว้นะครับนี่ ปุ่มนี้เป็นล็อกใช่ไหมกดปุ๊บล็อก กดปุ่มนี้ล็อก white balance คือผมล็อกทั้งสองค่าเลย ก็คือจบเนี่ยที่มันใช้สะดวกมากๆ คือแบบนี้แหละโซนี่แม่งเก่งเรื่องนี้จริงๆ อย่าง ZV-1 ที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย ผมก็ใช้โหมดเนี่ยครับ ข้อที่ 6 Ecosystem ครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเลย Ecosystem เนี่ยหนึ่งมันจะทำให้เราสะดวกครับ 2 มันจะทำให้เราผิดพลาดน้อยมากๆ อย่างไมค์เนี่ยผมซื้อมาเลย G1 จริงๆ ผมมี B10 B1 มีเกือบทุกซีรีส์ของ Sony นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันตัวเล็ก มันทำให้มัน friendly ไงไปจ่อสัมภาษณ์เนี่ย มันก็ดูเนี่ยมันตัวเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วคุณภาพเนี่ยมันเสียงดีนะครับ หลายๆท่านเนี่ยไปดูรีวิวมันมาเนี่ย แล้วไปเทียบกับเสียงหัวบนกล้องของหลาย ๆ รุ่นเนี่ยคิดว่าเสียงหัวกล้องมันดีกว่า แต่จริงๆอ่ะเนื้อเสียงที่มากกว่านั้นอ่ะตัวไมค์มันทำได้ดีกว่าเยอะครับ เสียงทุ้มที่มันไม่ได้ตัด low cut ออกเนี่ยมันทำให้เสียงเรามีเนื้อที่มากขึ้นนะครับ แล้วมันก็รับเสียงได้ดีนะครับ คือตัวรับแบบมันดีกว่าไมค์ในกล้องแน่นอนอยู่แล้ว ฉะนั้นผมซื้อมาเนี่ยมันก็เพิ่มคุณภาพงานเพิ่มเสียงที่มีมิติครับ เสียงมันต้องมาที่ดีนะ นี่คืออย่างหนึ่งที่ Ecosystem มันทำดี ZV-1F มันไม่สามารถที่จะต่อ MI2 ได้นะครับ คือเวลาเสียบไมค์มันต้องมีสายอนาล็อกอ่ะจะ 3.5 เนี่ยมาเสียบข้างๆ ซึ่งพอมันเป็นกล้องดิจิตอลของ Sony อ่ะตัวเสียบไมค์มันอยู่ด้านขวา ไมค์อยู่ด้านนี้ คือต้องโยงสายมาตรงเนี้ย คือแล้วแบบมันเกะกะครับพอมันเกะกะมันทำให้หนึ่งตัวกล้องมันใหญ่แล้วมันผิดพลาดได้เยอะแบบเสียบไมค์ไม่สนิทบ้างนู่นนี่มันเสียบไปนี่คือเปิดกล้องทุกรอบ คุณจะอัดตอนไหนคุณเปิดกล้องตอนนั้น มันก็ใช้ไฟจากกล้องเลยนะครับ แล้วมันก็ติดตลอด คุณก็สามารถพูดได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณพักเครื่องไปเนี่ยแบบประหยัดแบตเนาะกลัวแบตจะหมดเนี้ยเออพักเครื่องไปแล้วเปิดมาทีจะอัดปุ๊บผมเป็นบ่อยมากที่ลืมเปิดไมค์และยิ่งเป็นไมค์พวก Rode พวกอะไรที่มันต้องกดค้างนานๆอ่ะบางทีมันกดค้างไม่นานพอมันไม่ติดให้แล้วเสียงไม่เข้าเลยครับผมเป็นบ่อย หรือบางครั้งแจ็คที่เราจะต้องเสียบอ่ะแล้วมันเสียบไม่แน่นเสียบไม่สนิทหรือว่ามีปัญหาที่ตัวแจ็คชำรุดหรืออะไรเงี้ยเสียงไม่มา คือใช้ไม่ได้เลย part นั้นแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้ครับ one moment no again คือเอาคืนมาไม่ได้เลย เสียไปเลย ฉะนั้นไมค์โซนี่เนี่ยผมซื้อทั้ง W2BT ที่เป็นบลูทูธอ่ะซื้อมา หรือว่าไมค์ตัวนี้ที่ผมติดอยู่เนี่ยเปิดกล้องปุ๊บไมค์มันก็พร้อมทำงานเลย มันจะมีหลาย ๆ คลิปที่หลาย ๆ ท่านบ่นว่าเฮ้ยพี่เสียงมีปัญหานั่นแหละครับมันมีปัญหาทั้งไมค์แบตหมดบ้างนะครับไมค์เสียบไม่สนิทบ้าง หลาย ๆ ท่านที่ทำกองถ่ายหรือทำ production เนี่ยจะรู้ดีนะครับแล้วเขาจะบ่นถึงปัญหาเรื่องนี้กันเยอะมาก ๆ เลยทีเดียว ฉะนั้นเรื่อง Ecosystem เนี่ยสำคัญมาก ๆ เท่านั้นยังไม่พอนะครับมันยังมีพวกขาพวกนี้นะครับที่มันทำออกมาใช้งานง่ายเนาะแล้วก็แอปพลิเคชันใหม่ของมันเนี่ยเป็น Creator เนี่ยมันทำให้ง่ายๆมันต่อง่าย มันไม่เหมือนแอปเก่าๆแล้วคือต่อยาก อันนี้คือแอปต่อง่ายแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมี error นะครับทำมาดีอ่ะเออทั้งแอปพลิเคชันแล้วก็เรื่องของ Ecosystem ของมัน ข้อที่ 7 จัดการความร้อนได้ดีกว่า ZV-1 Mark แรกนะครับ สื่อต่างประเทศเนี่ยได้ทำมาแล้วนะครับ คือเหมือนแบตมันจะอึดขึ้นกว่าเดิม มันถ่ายได้เยอะกว่า ZV-1 Mark แรกด้วย แล้วก็ จัดการความร้อนได้ดีกว่า คือมัน heat ได้ยากกว่า แต่ว่าผมใช้เนี่ยถ่ายเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ค่อย heat เท่าไหร่ไม่ได้แบบเอาไปนั่งอัดนานๆนะครับ นี่ก็คือข้อเหตุผลที่ผมถึงซื้อนะครับ ข้อเสียนะครับ ข้อที่ 1 คือระบบกันสั่นมัน crop เยอะ แน่นอนแหละ เพราะว่ามันเป็นกล้องเซ็นเซอร์เล็กแล้วมันไม่ได้มีแบบพวกกันสั่นในตัวใส่มาให้นะครับ ด้วย1 cost ที่จะต้องลดลง 2 ขนาดตัวที่มันต้องเล็กแบบนี้ มันยังไม่มีแบบเทคโนโลยีที่มันโหดมากๆอ่ะที่ทำกันสั่นเล็กๆ แล้วมาใส่กับเซ็นเซอร์1นิ้วแล้วมันทำกันสั่นดี แต่มันอาจจะมีในอนาคตมันมีแน่นอนนะครับ หรือว่าตอนนี้มีแล้วแหละ แต่ว่าด้วยการตลาดมันก็ยังไม่มีตอนนี้ก็มันจะ crop เยอะหน่อย แต่ว่าสำหรับผมนะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้เพราะว่าเลนส์มันให้มา 18 มิล ฉะนั้นสิ่งที่ผมทำใจได้คือ ถ้ามันถ่ายได้ประมาณ 20 มิลนะผมพอละ เพราะว่าปกติผมใช้ Vlog 20 มิลอยู่แล้วนะครับ ข้อที่ 2 แบตมันหมดไวนะครับ ยิ่งเป็นต่อไมค์อย่างเงี้ย ไมค์เนี่ยมันกินแบตจากกล้องนะครับ มันก็ได้ประมาณชั่วโมงนิดๆ หรือชั่วโมงนึงเนี่ยก็หมดละ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายยาวชั่วโมงนึงไง คือผมถ่ายแล้วก็หยุดเดี๋ยวก็ถ่ายนะครับ ยิ่งเป็น 4K เนี่ย 4-50 นาทีก็หมดนะครับ แต่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่ามันชาร์จแบตเข้าตัวเครื่องได้ก็คือผมชาร์จต่อ power bank ชาร์จไปด้วยถ่ายไปด้วยนะคือมันสะดวกไง มันตัวเล็ก แล้วมันจับวางด้วยกันมันก็ไม่ได้หนานะครับ power bank ก็พกใส่กระเป๋าไปแค่นั้นเอง ข้อที่ 3 คือ ND มีมาให้ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันน่าจะแบบมี stop ที่เข้มกว่านี้หน่อยนะครับ คือถ้าเป็นต่างประเทศไม่ซีเรียสเลย แต่ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยแดดมันจัดจริงๆนะครับ นี่คือข้อหนึ่ง ข้อที่ 4 เนี่ย เรื่อง Dynamic Range นะครับ คือถ้าเป็นโปรไฟล์แบบ PP off หรือเราไม่ได้ใช้โปรไฟล์อื่นอ่ะ มันก็ยังถ่ายสู้พวกมือถือไม่ได้ คือ Dynamic Range เวลาถ่ายย้อนแสงหรือถ่ายแสงจัดๆเนี่ยข้างหลังมันยังหลุดอยู่นะครับ วิธีการแก้ก็คือไปถ่ายแบบ HLG 3 นะครับ หรือ Hybrid Log Gamma นะครับ แล้วก็โปรไฟล์สีเป็น BT 2020 แล้วก็มันจะเก็บ Dynamic Range ได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะเพิ่มการทำงานของคุณก็ต้องมาเกรดสีเพิ่มขึ้นนะครับ ข้อที่ 5 ซูม 50 แต่ f เนี่ยมันแคบ มันคือมัน f4 อ่ะ มันก็จะอาจจะไม่เบลอหลังให้คุณเยอะเท่าที่ควรที่คุณอยากได้ เหมือนในตัว ZV-1 Mark แรกอะแต่อย่างที่ผมบอกวิธีแก้ก็แค่เวลาผมถ่ายสินค้าผมก็ถ่ายลงกับพื้นอย่างเงี้ย มันไม่ต้องเบลอพื้นหลังอยู่แล้วไง เพราะว่ามันวางติดกับพื้นหลัง หรือไม่ถ้าเกิดว่าถ่ายระยะที่แบบสมมติผมถ่ายกล้องเนี่ยผมก็แค่แบบเล่นระยะกันมานิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ สรุปนะครับ เป็นกล้องที่ผมแบบชอบมาก ๆ เลยอ่ะ คือผมไม่เคยชอบกล้อง Sony ขนาดนี้คือ Sony A7 Mark IV เนี่ยผมก็ถือว่าชอบมากนะ ซื้อมาใช้ในสตูเนี่ย4ตัวของตั้มอีกนะครับ คือทุกวันนี้ก็ยังใช้ในสตูใหญ่อยู่นะครับ แต่ผมว่าผมชอบตัวนี้สุดแล้ว คือเป็นกล้องที่ผมคิดว่าคุ้มค่าที่สุดนะสำหรับผม คือผมว่าไอ้สิ่งที่คุ้มค่าคือสิ่งที่เรารู้สึกพอใจเนาะ บางทีคนพอใจยอมจ่ายใช้ได้แค่ครั้งเดียวเขารู้สึกคุ้มค่าอย่างผมเนี่ยไปใช้ทำงานใช้ทำอะไรผมรู้สึกว่าคุ้มมาก ข้อเสียอย่างหนึ่งที่ลืมบอกก็คือกดปุ่มกดอ่ะมันเป็นแบบกดลงไปแต่คือเขาก็ทำมาแล้วแหละ ให้มันเป็นรูแบบลงไปข้างล่างเงี้ยนะครับเห็นไหมเนี่ยให้มันเป็นรูลงไปข้างล่างเงี้ยมันจะได้แบบไม่มีอะไรมาถูแล้วมันจะแบบกดเปิดเครื่องนะครับตัว ZV-1F เนี่ยผมเจอประจำเอาไปใส่ในกระเป๋าเงี้ยบางทีกระเป๋ามันแบบโดนบีบทับไปปุ๊บกลายเป็นไปกดเปิดเครื่องเฉยเลยนะครับแต่ดีเลนมันไม่ยื่นออกมานะครับแต่ตอนนี้มันก็กันไว้ได้แต่ผมว่าสวิตช์เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเหมือนกันสวิตช์เนี่ยมันก็จะไปโดนง่ายเหมือนกันก็วิธีนี้คือวิธีที่ดีที่สุดแล้วแหละประมาณนี้เนาะสีสวยจริงๆครับผม love มากเลย ZV-1 Mark II แล้วผมใช้ถ่ายงานเยอะมากกล้องตัวนี้สวัสดีไปแล้วครับสวัสดีครับ